ส้มตำอะไรนะคะ
ส้มตำตีนไก่ค่ะ โคเลโคเลค่ะ
ย่านครกเหี่ยเด้ คุงเงงคุงเงงคุงเงงอยู่
โคเลโคเลโคเลค่ะนี่บ่มีบักนาวใส่บักกอกเอา
ว้า
อ่า
ไม่แตกสวด
สับบักฮุงสวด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  สับบักฮุงลงครกเลยเด้นี่บ่มีการซิม อยากแห้ง
ๆหิวแล้ว
อืมอืม
เที่ยงคืนแล้วเด้อ
โอเคค่ะ
เหมือนเหลาดินสอเลยอ่ะ
แป๊บนึงเดี๋ยวใส่ส้มก่อน บ่มีอันบักนาว แล้วเลยจ้า โคเลโคเล เย้เป็นแต่แซ่บค่ะ อืม นางเอกมาแล้วจ้ะ ยั่วๆจ้ะ อืม
เสียงแบบ แจ๊กแจ๊ก
อืมบ่เฮ็ดหยังหาแต่แนวกิน
กินแล้วก็นอนเด้อ
อืม อืม
เสียงฟินมาก
อืม
อุ้ย เสียวเขียว
แล้วละจ้ะ ไปเบิ่งเทใส่ถาดบัดนี้ อืม
เคาะพอกเด้
ยั่วๆพร้อมเสิร์ฟจ้า บาย